สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหาคอรนอตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็คือการหาคอรนอของสามตัวนั่นเองนะครับ มันจะทำยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ ในการหาคอรนอของสามตัวนะครับ เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยการใช้วิธีการหารนะ วิธีทำนะครับ เดี๋ยวครูก็ย้อนมากลับมาขีดเส้นใต้นะครับ ตั้งเลยครับ สิบสี่ ยี่สิบแปด อีกตัวหนึ่งก็คือ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า ใส่เครื่องหมายด้วยนะครับ เครื่องหมายหารสั้นนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดในการขีดนะครับ อย่าตามครูนะครับ ของครูไม่ไม่มีไม้บรรทัดนะครับ อ่าทีนี้นักเรียนต้องดูก่อนว่าอะไรเอ่ยที่หารลงทั้งสามตัว นะครับ ที่หารลงทั้งสามตัว จำนวนใดบ้างที่หารลงทั้งสามตัวอันดับอันดับแรกนะครับ นักเรียนต้องดูนะครับ ตัวนี้เป็นจำนวนคู่ ตัวนี้เป็นจำนวนคู่ แต่ข้างหลังเป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นไม่ได้ ถ้าเป็นจำนวนคู่กับจำนวนคี่ผสมอยู่นะครับ แนะนำนักเรียนได้เลยว่า มันจะต้องเป็น หมายเลขสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบสาม อะไรแบบนี้นะครับ เราต้องดูก่อน ถ้าสามเนี่ย สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า ไม่ได้ สิบสี่ ไม่ได้นะครับ เราก็มาดูจำนวนอื่น จำนวนอื่นอีกนะครับ ณ ที่นี้นะครับ ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า อ๋อ มันมีเจ็ดเป็นตัวประกอบนะครับ แสดงว่าเจ็ดเนี่ยหารลงทุกตัวเลย เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า นักเรียนครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ต่อมานะครับ นักเรียนต้องดูต่อว่ามีจำนวนใดอีกบ้างที่หารลงทั้งสามตัว แต่เนื่องจากห้ากับสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แสดงว่าไม่มีจำนวนใดที่หารลงทั้งสามตัวแน่นอนนะครับ นักเรียนต้องดูว่ามีจำนวนใดอีกบ้างที่หารลงสองตัวก็ได้ ถ้าสามตัวไม่ได้แล้วก็เอาสองตัว อ่า แน่นอนครับ สอง แน่นอนนะครับ สองหารสองเหลือหนึ่ง สองหารสี่เหลือสองนะครับ สองหารห้าไม่ได้นะ ไม่ลงตัว ถ้าไม่ลงตัวนักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะครับ เขียนเหมือนเดิม ต่อมาครับ ให้นักเรียนใช้ อะไรก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองตัวเลย ทั้งสองและก็ห้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดแล้ว เราไม่ใช้หนึ่งนะครับ เราก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่หารลงทั้งสองตัวเลยนะครับ เราก็เอาทีละตัวนะครับ ก็เอาสองก่อนก็ได้นะครับ สองหารหนึ่งเหลือหนึ่ง สองหารสองเหลือหนึ่งนะครับ ที่ทำไมมันเหลือถึงเหลือหนึ่งล่ะครับ สองหารหนึ่ง ถ้ามันหารไม่ได้แล้วนักเรียนยกตัวนั้นลงมานะครับ สองหารห้าเนี่ยไม่หารไม่ได้ก็เรายกห้าลงมาเลยครับ ก็กลายเป็นห้าเหมือนเดิม วันนี้เราก็ยกหนึ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ ต่อมาครับหารต่ออีก ใช้อะไรหารครับใช้ห้าครับตอนสุดท้ายหารไม่ได้ก็ยกลงมาครับ ตอนนี้หารไม่ได้ก็ยกลงมาครับตอนนี้สองเออห้าหารห้าเหลือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเหลือหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วนะครับให้เราขีดเส้นใต้สองครั้ง นะครับเราขีดเส้นใต้สองครั้งหมายความว่าสิ้นสุดการหานะครับ สิ้นสุดการหา ต่อมาครับให้เรานำผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ตรงไหนผลลัพธ์ด้านหน้าตรงนี้ครับมาคูณกัน เราก็จะได้ครนของสิบสี่ ยี่สิบแปดและก็สามสิบห้านะครับ ดังนั้น ครน ของ สิบสี่ ยี่สิบแปดและ สามสิบห้าคือ เราก็เอาสามตัวนี้ครับมาคูณกันเจ็ดคูณสองขอโทษนะครับทั้งสี่ตัวนะ คูณสองแล้วก็คูณห้า นักเรียนครับเวลาการคูณเนี่ยถ้านักเรียนจะคูณในง่ายที่สุดนักเรียนต้องคูณให้ได้สิบก่อนนะครับอย่างเช่นสองคูณห้าได้สิบเห็นไหม แล้วก็เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ก็เอาสี่ อ่า สิบสี่กับสิบเนี่ยมาคูณกันอีกครั้งหนึ่ง สิบสี่คูณสิบก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเห็นไหมมันจะคูณง่ายแต่ถ้านักเรียนเอาสองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่คูณสองได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณห้าโอ้โห คิดยากนะครับคิดยากเพราะฉะนั้นเอาที่เราคิดง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับมาดูข้อที่สองนะอ๋อลืมตอบนะครับตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเองหมายความว่าอะไรหนึ่งร้อยสี่สิบนี่คือจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วนะจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วที่สิบสี่ ยี่สิบแปดและสามสิบห้าไปหารลงตัวคือทั้งสามจำนวนนี้ไปหารลงตัวนะครับถามว่าจำนวนที่น้อยกว่านี้อีกมีไหม ไม่มีครับ และจำนวนที่มากกว่านี้มีไหมครับมีครับอ่ามันก็ยังมีอีกนะครับแต่เราหาคอรนอคือหาตัวคูณร่วมน้อยก็คือตัวที่สามตัวนี้ไปหารลงตัวนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่สองนะข้อที่สองนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่และ ห้าสิบก็แล้วกันนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่และห้าสิบนะครับนักเรียนทีนี้เราต้อง ทำเหมือนเดิมเลยจับมาหารสั้นเหมือนเดิมนะครับ อ่าลืมไปนะครับครูลืมขีดเส้นใต้นะเดี๋ยวนักเรียนเอาเป็นแบบอย่างอีกนะครับ ขีดเส้นใต้สองครั้งนะครับ ขีดเส้นใต้สองครั้งนะครับ และก็ก่อนที่จะข้ามข้อนะครับให้นักเรียนนักเรียนขีดเส้นใต้หนึ่งครั้งด้วยขีดเส้นใต้ระหว่างข้อด้วยนะครับเปิดแบบนี้นะ ข้อที่สองง่ายๆนะครับง่ายเหมือนเดิมอีกนะครับ นักเรียนครับนักเรียนต้องดูตัวประกอบมันก่อนนะ เราจำง่ายๆเลยถ้าเป็นจำนวนคู่ทั้งหมดนะครับมันจะมีตัวสองเป็นตัวประกอบทั้งหมดเลย ถ้ามีสองเป็นตัวประกอบทั้งหมดเลยให้เราใช้สองเลยครับ คำว่าหารสองก็คือแบ่งคนละครึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของยี่สิบก็คือหารสอง สองหารยี่สิบเหลือสิบเห็นไหมครึ่งหนึ่งของยี่สิบก็คือสิบครึ่งหนึ่งของยี่สิบสองก็คือสิบ ขออภัยครับครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ก็คือสิบสอง ครึ่งหนึ่งของห้าสิบก็คือยี่สิบห้าเห็นยังมันจึงง่ายนะครับ ต่อมา นักเรียนจะใช้อะไรครับอ่านักเรียนจะสังเกตว่าถ้านักเรียนใช้ห้า ลงแค่สองตัวก็คือสิบกับ ยี่สิบห้านักเรียนครับจำนวนต่อไปนะครับที่เราจะหารได้นะครับนักเรียนต้องดูว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบของสิบ สิบสองและยี่สิบห้านะครับถ้านักเรียนหาสามตัวไม่ได้นักเรียนต้องต้องใช้สองตัวนะครับ อ่ะทีนี้นะครับครูขอใช้ห้าก่อนแล้วกันนะครับ ห้าหารสิบเหลือสองนะครับห้าหารสิบสองไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้เราโยกลงมาเลยนะครับกลายเป็นสิบสองเหมือนเดิมนะห้าหารยี่สิบห้าเหลือห้านะครับ ต่อมาครับครูก็จะขอใช้สองก็แล้วกันนะครับสองหารสองเหลือหนึ่ง สองหารหกนะครับสองเอ้ยไม่ใช่ขออภัยสองหารสิบสองเหลือหก สองหารห้าไม่ได้นะครับก็โยกลงมานะครับ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน อ่าขออภัยครับก็ได้เท่าไหร่ครับ อ่าไม่ได้ก็โยกมาเหลือห้าเหมือนเดิมนะครับผมต่อมาครับนักเรียนเราก็ต้องหารอีกเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้ามันเหลือหนึ่งแล้วเราใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับทีนี้นะครับเราก็เอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับมาหารก่อนเลยเอาหกก่อนก็ได้นะครับ หนึ่ง หก เฮ้ยขอไปครับหกหารหกเหลือ หนึ่งนะครับหนึ่งนี้โยกลงมานะต่อมาห้าหารไม่ได้ก็โยกลงมาเหมือนเดิมนะครับต่อมาเอาห้าหารนะครับ ห้าหารหนึ่งได้หนึ่งนะครับโยกลงมาเหมือนเดิมนะครับหนึ่งโยกลงมานะครับต่อมาห้าหารห้าเหลือหนึ่งนะครับหมดนะครับต่อมาเราก็ขีดเส้นใต้นะครับ ขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะครับสองครั้งใช้ไม้บรรทัดนะนักเรียน นะครับ เราก็จะได้คอรนอนะครับของยี่สิบสี่ ยี่สิบและห้าสิบนะครับ จะได้คอ รอนอนะครับของ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ และ ห้าสิบคือ คืออะไรครับนักเรียน ก็นำจำนวนเหล่านี้ครับจำนวนด้านหน้านะครับ จำนวนเหล่านี้ครับมาคูณกันนั่นเอง นะครับ เราก็จะได้เท่ากับสองคูณสองนะครับครูจับคู่ก่อนนะให้มันคูณง่ายนะครับแล้วก็มาห้าแล้วก็มาหกนะครับคูณกับห้าคูณห้าแล้วก็คูณ หกนะครับนักเรียนอ่านักเรียนครับทีนี้เวลาคูณนะครับครูแนะนำนักเรียนว่าให้นักเรียนจับคู่ในการคูณนะครับ สองคูณสองได้สี่ สี่คูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าแบบนี้มันจะยากนะครับแบบนี้ก็ได้ สองคูณห้าได้สิบเห็นไหม สองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณกับหกได้หกร้อยอ่าเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับ ตอบ ตอบได้อะไรครับ หกร้อยนั่นเองนะครับขออภัยเขียนเลขผิดอีกแล้วนะครับผมทีนี้ข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ ยี่สิบสอง แปดสิบแปด และ และเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับง่ายนิดเดียวเองนะครับนักเรียน วิธีทำ ยี่สิบสอง แปดสิบแปด และหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ นักเรียนครับของครูเนี่ยครูจะเน้นย้ำนะครับว่า ถ้านักเรียนเจอเป็นเลขคู่หมดเลยนักเรียนได้ใช้สองก่อนคำว่าหารสองก็คือแบ่งคนละครึ่งนั่นเองเท่าเท่ากัน ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสองคือสิบเอ็ดนะครับครึ่งหนึ่งของแปดสิบแปดคือเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบสองคือ คือเท่าไหร่ อืม หกสิบสอง หกสิบหกนั่นเองอ่านักเรียนครับสิบเอ็ด สี่สิบสี่ หกสิบหกมีอะไรเป็นตัวประกอบ อ่าง่ายนิดเดียวเห็นไหม สิบเอ็ดนั่นเอง สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด หก หกสิบหกอ่าต่อมาครับ เราใช้อะไร ใช้ สองก่อนนะครับเพราะว่าสองกับหกเนี่ยมันมีสองเป็นตัวประกอบนะนักเรียนจะใช้สี่เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องหาที่หารลงทั้งสองตัวก่อนถ้าหารไม่ได้แล้วเราก็เราก็เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ โยกลงมา สี่หารสองเอ้ยสองไปหารสี่นะครับได้ ได้เท่าไหร่ได้สอง สองไปหารหกเหลือสามนะครับอันนี้เหลือหนึ่งเอาลงมาเหมือนเดิมนะครับต่อมาเห็นไหมครับถ้าในลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นตัวร่วมแล้วนะครับไม่มีอะไรที่หารลงทั้งสองตัวนะครับเราก็ใช้ตัวมันเองเลยเราจะใช้สองหรือใช้สามก่อนก็ได้อ่ะใช้สองก่อนก็ได้นะครับได้หนึ่งเนี่ยสองหารสองเหลือหนึ่งนะครับสองหารสามไม่ได้โยกลงมานะครับโยกลงมาเป็นสามเหมือนเดิมต่อมาหารอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอาสามต่อนะครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับถามว่าหยุดแค่บรรทัดนี้ได้ไหมได้นะครับหยุดแค่บรรทัดนี้ก็ได้แต่ครูอยากให้นักเรียนทำจนเหลือหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้จำจนขึ้นใจนะครับความแตกต่างระหว่างหรมกับครนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นครนถ้าเป็นหรมคือถ้าหารไม่ได้แล้วให้หยุดแต่ถ้าครนคือหารไม่ได้แล้วไปต่อเลยไปต่อจนเหลือหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ นะครับ เราก็จะได้อะไร จะได้ว่า จะ ได้ว่า ครน ของอะไรครับ ยี่สิบสอง แปดสิบแปด และหนึ่งร้อยสามสิบสองคือ คืออะไรคือนักเรียนต้องเอาทั้งหมดด้านหน้าเนี่ยครับมาคูณกันนั่นเองก็คือสองคูณสองคูณสองครูเอาสองทั้งสามตัวนี้มาก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็คูณอะไรคูณสามแล้วก็คูณสิบเอ็ดนะครับ ต่อครับนักเรียนครับนักเรียนจะคิดยังไงให้มันง่ายที่สุดนะครับเอาสองคูณสองก่อนได้ สองคูณสองได้สี่นะครับ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่เห็นไหม แล้วก็ค่อยคูณสุดท้ายสิบเอ็ดคูณกับ ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สิบสี่ใส่สี่ทดหน้าสี่นะครับใครไม่ชำนาญให้เลือกทดนะครับสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบ หกนั่นเองนะครับตอบ สองร้อย หกสิบ สี่นั่นเองนะครับผมทีนี้ครับข้อที่สี่นะครับครูอยากให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาหาครูนะครับ ข้อละห้าคะแนนเหมือนเดิมนะครับส่งมาในแชทเหมือนเดิมนะครับข้อที่สี่เนี่ยการบ้านนะครับ สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบหกนะครับตอนนี้เป็นการบ้านของเรานะครับ อย่าลืมนะครับห้าคะแนนนะครับ ทำและถ่ายรูปส่งมาในช่องแชทของครูนะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ